วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งโลกหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์นั้นสร้างความสะเทือนใจไปทั่ว และในช่วงเวลาอันวิกฤตนั้นไทยได้เข้าไปช่วยเหลือแบบทุ่มเทสุดกำลัง จนทำให้ผู้คนในหลายประเทศออกมาชื่นชมและยกย่องน้ำใจของคนไทยอย่างล้นหลาม คลิปนี้จะเล่าละเอียดทั้งสถานการณ์จริง ผลงานของทีมกู้ภัยไทยความรู้สึกของชาวฟิลิปปินส์รวมถึงประสิทธิภาพอุปกรณ์ที่ใช้ต้นทุนในการช่วยเหลือและการประเมินความคุ้มค่าที่หลายสำนักข่าวพูดถึงกันแบบชัดเจน เมื่อฟิลิปปินส์กำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่จากพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นระดับรุนแรงที่สุดในรอบหลายปี บ้านเรือนพังเสียหายผู้คนหลายแสนต้องอพยพทันทีน้ำท่วมกินบริเวณกว้างอย่างที่ไม่เคยคาดคิด หลายเมืองถูกตัดขาดการสื่อสารล่มและมีผู้ที่ติดค้างอยู่ในซากปรักหักพังจำนวนมาก เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลฟิลิปปินส์ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศ และร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติอย่างเร่งด่วน ในช่วงเวลานั้นหนึ่งในประเทศที่ตอบสนองเร็วที่สุด และจัดเตรียมความช่วยเหลือได้อย่างมีระบบที่สุด คือประเทศไทย การตัดสินใจส่งเจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยขั้นสูงเครื่องบินลำเลียงและเสบียงอาหารจำนวนมากถูกเตรียมพร้อมในเวลาอันรวดเร็ว กระบวนการทำงานของไทยในครั้งนี้ได้รับคำชมว่ามีความเป็นมืออาชีพมากกว่าหลายประเทศใหญ่ๆที่มาช้ากว่าทั้งสื่อท้องถิ่นและชาวฟิลิปปินส์ต่างบอกตรงกันว่าทีมจากไทยทำงานเร็วทันสถานการณ์และมีความเข้าใจสภาพพื้นที่ได้ดี หนึ่งในเรื่องที่ทำให้คนพูดถึงมากที่สุด คือความพร้อมของเจ้าหน้าที่ไทยที่ลงพื้นที่ทันทีหลังจากเครื่องบินแตะพื้น การเคลื่อนย้ายอุปกรณ์กู้ภัยเป็นไปอย่างเป็นระเบียบ มีความคล่องตัวสูงทีมไทยมีการใช้โดรนสำรวจจุดเสี่ยง กล้องวัดความร้อนและอุปกรณ์ค้นหาผู้รอดชีวิตที่มีความละเอียดสูง ซึ่งปกติแล้วอุปกรณ์ประเภทนี้มักพบในกองกำลังของประเทศมหาอำนาจ เมื่อทีมไทยนำเข้ามาใช้ในภาคสนาม จึงทำให้การค้นหาผู้ประสบภัยมีประสิทธิภาพรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ชาวบ้านที่รอความช่วยเหลือจำนวนมากพูดตรงกันว่า เจ้าหน้าที่ไทยมีความสุภาพทำงานละเอียดและยกย่องว่าไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่เคยหันหลังให้กัน มีหลายคลิปที่ถูกแชร์ในโซเชียล เช่นขณะเจ้าหน้าที่ไทยกำลังแบกอาหาร น้ำดื่มและยารักษาโรคข้ามพื้นที่โคลนลึกเพื่อไปยังหมู่บ้านที่ไม่มีถนนเข้าถึง ชาวฟิลิปปินส์ต่างตะโกนคำว่า Salamat Thailand ซึ่งเป็นภาพประทับใจที่ผู้คนทั่วโลกพูดถึงกันอย่างมาก ด้านประสิทธิภาพการทำงานของอุปกรณ์ไทยนั้น รายงานสื่อฟิลิปปินส์ระบุว่าไทยสามารถค้นหาผู้รอดชีวิตได้ในพื้นที่ซึ่งทีมจากประเทศอื่นทำงานได้ลำบาก เนื่องจากไทยมีชุดอุปกรณ์ที่เหมาะกับภูมิประเทศที่เป็นป่าและโคลนลึก เช่นสายตรวจจับเสียงที่สามารถฟังได้แม้มีเสียงฝนรบกวน หรือโคมไฟพลังงานสูงที่ช่วยให้การทำงานในเวลากลางคืนเป็นไปอย่างราบรื่น สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายฝ่ายเปรียบเทียบว่า ทีมกู้ภัยไทยมีความเร็วในการค้นหามากกว่าค่าเฉลี่ยของหลายประเทศถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของต้นทุนการช่วยเหลือมีการเปิดเผยว่าไทยใช้ค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์ อุปกรณ์ขนส่งและเสบียงรวมกันเป็นจำนวนหนึ่งที่ถือว่าไม่น้อย แต่รัฐบาลไทยยืนยันว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดคือ ชีวิตของผู้คน ไม่ใช่ตัวเงินการส่งเครื่องบินลำเลียงเครื่องบินลาดตระเวนและเฮลิคอปเตอร์บางส่วนทำให้ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ลงทุนมากที่สุดในรอบปีสำหรับภารกิจช่วยเหลือต่างประเทศ นอกจากนี้ยังรวมถึงค่าอาหารยาและชุดอุปกรณ์ที่ซื้อเพิ่มจากไทยเพื่อส่งตรงไปยังฟิลิปปินส์ เมื่อพูดถึงราคาอุปกรณ์กู้ภัยแต่ละชุดที่ไทยนำไปมีราคาสูงเช่นชุดตรวจจับสัญญาณชีพจรผู้รอดชีวิตมีราคาตั้งแต่หลายแสนจนถึงหลักล้านบาทต่อหนึ่งตัว โดรนสำรวจความละเอียดสูงราคาอยู่หลักหลายแสนบาท รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์แบบเฉพาะกิจที่ต้องใช้ในพื้นที่ประสบภัยรุนแรง ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า คุ้มหรือไม่ แต่รายงานของสื่อหลายแห่งทั้งในเอเชียและยุโรปตอบตรงกันว่า คุ้มค่าอย่างมหาศาล เพราะทำให้การค้นหาเป็นไปอย่างรวดเร็วและสามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตที่อาจเพิ่มขึ้นได้มาก อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ชาวฟิลิปปินส์ซาบซึ้ง คือทีมแพทย์จากไทยที่ทำงานไม่พักทั้งวันและทั้งคืน หลายคนเล่าว่าเจ้าหน้าที่ไทยไม่ได้แบ่งแยกว่าใครเป็นคนท้องถิ่นหรือคนต่างพื้นที่ ทุกคนได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม การให้ยาการปฐมพยาบาลและการตั้งจุดบริการเคลื่อนที่แบบฉุกเฉิน ทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บหลายร้อยคนมีชีวิตรอดใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก ซึ่งเป็นช่วงเวลาทองขององค์การช่วยชีวิต ฝั่งผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติยังให้ความเห็นว่า ไทยมีระบบการบริหารจัดการที่ดี เนื่องจากเคยรับมือกับน้ำท่วมและดินถล่มในประเทศบ่อยครั้ง ทำให้ไทยมีประสบการณ์ตรงและรู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเมื่อเจอสถานการณ์ลักษณะนี้ การวางแผนล่วงหน้าและความเข้าใจพื้นที่แบบลึกซึ้ง จึงเป็นจุดแข็งสำคัญที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ในด้านกระแสโลกภาพของทีมกู้ภัยไทยถูกสำนักข่าวใหญ่ๆ เช่น ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ และสื่อยุโรปนำเสนอพร้อมข้อความชื่นชมเช่น ThaiSpirit Shine Again และ A Nation with a Big Heart ซึ่งเป็นข้อความที่ถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ หลายคนเขียนว่าประเทศไทยอาจไม่ใช่ประเทศร่ำรวยที่สุด แต่เป็นหนึ่งในประเทศที่มีหัวใจใหญ่ที่สุดเสมอเมื่อเพื่อนบ้านเดือดร้อน ในขณะที่ผู้คนทั่วโลกต่างออกมาตั้งคำถามว่าความเป็นมนุษย์สำคัญกว่าเงินมากแค่ไหน ไทยได้แสดงตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เมื่อถึงเวลาคับขันไม่จำเป็นต้องเป็นประเทศยักษ์ใหญ่หรือมีทรัพยากรล้นเหลือ แต่การมีความตั้งใจและหัวใจที่พร้อมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ล้วนทำให้โลกเห็นคุณค่าที่แท้จริงของมนุษยชาติ เมื่อมองภาพรวมของเหตุการณ์ครั้งนี้ ทั้งในแง่ประสิทธิภาพต้นทุนและความคุ้มค่าจะเห็นได้ชัดเจนว่าการช่วยเหลือของไทยไม่ได้เป็นเพียงการส่งสิ่งของไปเพื่อทำหน้าที่ตามธรรมเนียมระหว่างประเทศ แต่เป็นการลงพื้นที่จริงทำงานหนักจริงและมีความมุ่งมั่นจริงผลลัพธ์จึงออกมาอย่างที่เห็นผู้รอดชีวิตจำนวนมากถูกช่วยออกมาในเวลาที่สำคัญที่สุด และภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนเริ่มพูดถึงบทบาทของไทยในอาเซียน และมองว่าไทยกำลังกลับมาเป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อภูมิภาคอีกครั้ง ไม่ใช่ในเชิงเศรษฐกิจหรือการเมือง แต่ในเชิงน้ำใจความเป็นมนุษย์และความช่วยเหลือที่ให้ผลลัพธ์จริง ท้ายที่สุดภารกิจของทีมไทยครั้งนี้ไม่ได้มีมูลค่าเพียงแค่ตัวเลขค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกไป แต่มีคุณค่าทางจิตใจที่ประเมินเป็นเงินไม่ได้ นี่คือครั้งหนึ่งที่โลกได้มองเห็น น้ำใจคนไทย และเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ชื่อของประเทศไทยถูกพูดถึงด้วยความเคารพและชื่นชมอีกครั้งบนเวทีโลก